สวัสดีจ้า พบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบันดุงนะจ้า มื้อนี้นะจ้านิ่มจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆ ให้ลูกค้าทาง YouTube ฟังนะจ้าเป็นโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายน 2564 นั่นเองนะจ๊ะจะมีรุ่นใดแน่นะจ๊ะเป็นรุ่น 32 แรง 40 แรง 50 แรงนะจ๊ะ3รุ่นนำกันเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรุ่นแรกกันเลยจ้าไปเลย จ้าตัวนี้เป็นรุ่น L3218 SP นะจ๊ะเป็นโตใหม่ล่าสุดของเฮาเลยนะจ๊ะเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับเฮ็ดนานะจ๊ะเฮ็ดภายใน ครัวเรือนบ้านเฮานะจ๊ะเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนบ่ได้เน้นรับจ้างพ่อปานใดเนาะรุ่นนี้เป็นรุ่น 32 แรงพ่อใส่จ้ะบ่แม่นคันน้อยเด้อจ้ะเป็นรุ่นรองของ 40 แรงจ้ะ รูปโฉมกะจะประมาณนี้จ้ะมีตัวชาร์จแบตให้นำจ้ะ รุ่นใหม่ล่าสุดออกมา มีตัวชาร์จแบตให้นำเนาะ จ้ะก็ จะประมาณนี้เนาะจ้ะ สำหรับเงินดาวนะจ๊ะเงินดาวจะอยู่ที่ 11,000 บาทนะจ๊ะ ดาวได้ 11,000 บาทนะจ๊ะโปรโมชั่นเดือนนี้จ้ะ ผ่อนกะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยจ้ะ งวดย่อยเดือนละ 2,000 แล้วก็งวดใหญ่ก็จะตกอยู่ที่ 90,477 บาทจ้ะถือว่าลดลงนะจ๊ะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีเลยนะจ๊ะอุปกรณ์ไปนำรถนะจ๊ะก็จะมี 3 ชิ้นจ้ะ ตัวแรกก็คือใบดันหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากผ่อนเป็นรายปีนะคะผ่อนเป็น รายเดือนก็ได้ค่ะรายเดือนก็จะตกเดือนละ 8,322 บาทค่ะนี่ก็จะเป็นรุ่น 32 แรงนะคะเดี๋ยวนิ่มจะพาไปดูรุ่น 40 แรงค่ะมาต่อกันที่ 40 แรงนะจ้าเดี๋ยวพากันไปเบิ้งตัวรถไกลๆเลยจ้า 40 แรงนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันค่ะจะเป็นรุ่น L4018 SP นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยสวยๆค่ะลูกค้า ค่ะเดี๋ยวให้ดูรูปโฉมนี่เบาะนะคะ <laughs> เสียงคือจังกระแดะนี่ล่ะพี่ <laughs> จ้าก็ดูภาพรวมๆไปก่อนนะคะตัวนี้นะคะเงินดาวนะคะจะอยู่ที่ 22,000 นะคะ 22,000 เนี่ยรับรถได้เลยนะคะถ้าลูกค้าทำเรื่องประเมิน ผลอนุมัติก็จะส่งรถให้นะคะอุปกรณ์ไปกับรถนะคะก็จะมีตัวรถ ใบดันหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่ค่ะอุปกรณ์3ชิ้นก็ถือว่าครบชุดเลยนะคะสามารถไปทำนาได้เลยรับจ้างได้นะคะทำอ้อยก็ได้นะคะรุ่นเล็กอย่างนี้ก็ทำอ้อยได้นะคะก็ตามแรงเนาะ ค่ะก็สวยๆค่ะตัวนี้จะเป็น เหมาะสำหรับทำนานะคะ ใช่เหมาะสำหรับทำนาถามว่าทำไร่ได้ไหมก็ทำได้ค่ะ ทำไร่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบดันหน้านะคะ ค่ะ ก็จะมี front guard ไปด้วยนะคะ front guard ตัวสีดำเอาไว้ทากันไม่กันไรนะจ้า บัดท่าไปดันนะจ้าดันแห้งๆ ค่ะ แล้วเราก็มาดูค่างวดนะคะ ค่างวดก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยค่ะ งวดย่อยก็เดือนละ 2,000 นะคะ งวดใหญ่ก็จะตกอยู่ที่ 109,687 บาทนะคะ ลูกค้าที่ไม่อยากผ่อนเป็นรายปี ก็สามารถผ่อนเป็นรายเดือนเหมือนรถยนต์ได้นะคะ ก็อยู่ที่ 9,743 บาทค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ โอเคค่ะ 40 แรงเราก็มาดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะพาไปดู 50 แรงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ 50 แรงมาแล้วจ้า 50 แรงนะคะ จะเป็นรุ่นที่สามารถทำอ้อยได้ทำนาได้เป็นทำได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยค่ะ 50 แรง เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันเลยค่ะ ดูรูปโฉมนะคะ มี front guard หน้าให้ด้วย ก็สติกเกอร์มาใหม่ L5018 SP ค่ะ เบาะก็ดึงดังดึงดังนะคะ มีสปริงให้ด้วยนะคะ ตกหลุมนี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่า จะเจ็บก้นนะคะ <laughs> ค่ะ กระทะล้อนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าใช้กันเยอะนะคะ สามารถทำได้ทั้งสองอย่างนะคะทำไร่ก็ได้ทำอ้อยก็ได้ รับจ้างก็ได้ ได้หมดเลยถ้าสดชื่น ได้หมดถ้าสดชื่น จ้า ดู สลัก3จุดนะคะ อยู่ด้านหลังก็ถือว่าคงทนแข็งแรงมากเลยค่ะลูกค้า จ้า เป็นที่นิยมมากเลยสำหรับ L5018 นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถดาววางดาวเริ่มต้นอยู่
30,000 บาทจ้า
หาได้อุปกรณ์ไป 3 ชิ้นเลยนะคะ 3 ชิ้นจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีใบมีดผานหลังโรตารี่นะคะ อุปกรณ์ครบชุดเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถนำอุปกรณ์ไปทำนาก็ได้ทำไร่ก็ได้ทำอ้อยก็ได้ทำสวนทำมันได้หมดเลยนะคะค่างวดนะคะจะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยนะคะ งวดย่อยก็เดือนละ 2,000 นะคะ งวดใหญ่ก็จะตกอยู่ที่ 142,090 บาทนะคะ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะสำหรับเงินดาวน์โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ อุปกรณ์ได้ 3 ชิ้นนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ หรือลูกค้าคนไหนที่อยากผ่อนเป็นรายเดือนนะคะ ไม่ได้ทำไร่อ้อยแต่ มีรายได้เป็นรายเดือนอยากผ่อนเป็นรายเดือนได้ไหมอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะ ผ่อนก็เดือนละ 12,141 บาทจ้า ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ดูครบกันแล้วทั้ง 3 รุ่นเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาหาเซลล์นิ่มได้นะคะ หรือโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เอกสารนะคะที่ใช้ประเมินนะคะ จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำคนค้ำเป็นคนละทะเบียนบ้าน ไม่เป็นสามีภรรยากันอายุไม่เกิน 60 ปีนะคะ ศูนย์บริการเราตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ลูกค้าบางคนสนใจนะคะอยากจะมาดูรถนะคะอำเภอบ้านดุงนะคะ จังหวัดอุดรธานีของเรานั่นเองนะคะ ใครผ่านมาทางคำชะโนดก็มาแวะดูได้นะคะ หรือโทรมาหาเซลล์นิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวนิ่มจะส่ง location ไว้ให้ที่บ้าน <laughs> ที่ไลน์ <laughs> หรือลูกค้าคนไหนนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่ร้านเรานะคะ สามารถจองทางไลน์ก็ได้นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์ 0817687948 จ้า เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ฝากลูกค้าติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันคลิปหน้านะคะ <laughs> คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs>